สวัสดีครับผมผมชื่อชวลิตอาจนิยมนะครับ อยู่หม่องเฮาอยู่นี่ก็คือ บ้านป้าเมาเหนือ นะครับตำบลเมืองเปือยอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตอนนี้ผมเลี้ยงอันไก่นะครับเป็นไก่ประดูหางดำมขห้าห้านะครับไก่ประดูหางดำคือไก่ที่เขาพัฒนาพันธุ์มาเรียบร้อยแล้วนะครับโดย มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับแล้วก็มันจะมีอยู่สองอันก็คือ ไก่ประดูหางดำเชียงใหม่ด้วยนะครับแต่ของเราเนี่ยเป็นพันธุ์ของมขห้าห้านะครับเป็นไก่ที่ให้อัตราการเล่นเนื้อดีนะครับเลี้ยงเพียงแค่ สี่เดือน สามถึงสี่ เดือนก็ได้ ประมาณที่โลสอง นะครับเป็นเขาเรียกว่าในสตอรี่ของเขานะครับคือ ไข่ดกอกกว้างนะครับแต่ไข่ก็จะไม่ดกเหมือน ตัวของไฮบริดนะครับแต่เป็นก็อาจจะดกกว่าไก่บ้านนิดนึงขยับ จากไก่บ้านขึ้นมานะครับหลายคนจะยังไม่รู้จักเฮ้ยไก่ประดู่หางดำคือนึกว่าจะเป็นไก่ตีอันนี้ไม่ใช่นะครับเป็นไก่ที่เขาพัฒนาสายพันธุ์มาเขาเรียกว่าไก่พันธุ์พื้นเมืองนะครับอาจจะ ขยับขึ้นมานิดนึงเหมือนไก่บ้านนะครับแต่หลายคนก็รสชาติอาจจะแล้วแต่คนจะถูกปากนะครับบางทีก็บางคนก็บอกว่าเนื้อมันอาจจะนิ่มๆกว่านิดนึงนะครับแต่บางคนก็ชอบที่ว่าถ้าบางคนกินไก่บ้านเนื้ออาจจะ หยาบนะครับเนื้ออาจจะแน่นเกินไปสำหรับบางคนที่ไม่ชอบแต่ สำหรับไก่ประดู่หางดำเนี่ยตอบโจทย์หลายคนนะครับแล้วก็ทางฟาร์มเราเนี่ยก็ได้จำหน่ายทั้งไข่เชื้อนะครับแล้วก็มี ลูกไก่ลูกไก่แล้วก็มีทำวัคซีนแล้วก็ส่งนะครับ เราก็เลี้ยงมาได้ประมาณสัก สองปีกว่าๆแล้วนะครับสองถึงสามปีแล้วจริงๆเริ่มเริ่มต้นเดิมทีที่เราเลี้ยงนะครับเพราะว่าเราเอามาไว้เพื่อกินข้าวที่มันตกจากโรงสีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอบโจทย์นะครับที่เราชอบที่สุด ก็คือว่าเราสามารถเลี้ยงปล่อยพื้นที่เปิดโล่งไปได้สบายนะครับแล้วก็เขาสามารถเลี้ยงปล่อยพื้นที่ได้นะครับคือพูดง่ายๆเราเลี้ยงแบบบ้านๆแบบชาวบ้านได้นะครับโดยที่ไม่ต้องเปลืองอาหารนะครับคือ เลี้ยงแบบไหนเลี้ยงแบบก็เลี้ยงแบบไก่บ้านทั่วไปนั่นแหละครับแล้วเขาก็ให้อัตราการโตที่ดีมากนะครับผมก็ปล่อยเลี้ยงผมเลี้ยงปล่อยนะผมไม่ได้เลี้ยงขังตอนนี้นะครับคือปล่อยเป็นสายพันธุ์คือปล่อยไปเลยแล้วก็มันจะมี ผมก็จะเลี้ยงไก่รุ่นมาพร้อมนะครับพร้อมกันนั้นเราก็ยังมีไก่ เป็นเรียกเขาเรียกว่าไก่รวมนะครับไก่รวมที่อยู่อีกอีก ฟาร์มหนึ่งเรามีสองฟาร์มเนาะตรงนี้เราเราจะคัดให้เป็นประดู่เพราะว่าเราจะส่งลูกค้านะครับส่วนเราก็มี ไก่รวมที่อยู่นู้นเสร็จปุ๊บเราก็มาฟักตู้แล้วเราค่อยคัดแยกลูกออกนะครับแต่ทีนี้ว่าไก่ที่เอามาปล่อยตรงนี้อาจจะเป็นไก่ที่ตั้งแต่หนึ่งเดือนถึงสามเดือนที่ยังไม่สามารถผสมพันธุ์ได้เพราะว่ามันจะมีคนที่มารับ กับเราอยู่ตลอดนะครับเป็นชาวบ้านบ้างเป็นพ่อค้าที่ เขารับไปชำแหละขายนะครับนั่นคือตลาดของเราตลาดของเราก็คือมีทั้งออนไลน์ทั้งตลาดชาวบ้าน ทั่วไปนะครับแล้วก็พ่อค้าที่มารับซื้อ เอ่อเอาไป จำหน่ายชำแหละจำหน่ายเนื้อต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับก็เลย ถามว่าเลี้ยงไก่ประดู่หางดำดีไหมผมว่ามันก็โอเคนะครับเพราะว่าหนึ่งไก่อย่างที่เราทราบนะครับอัตราการฟักอยู่ที่ สามสัปดาห์นะครับประมาณสิบแปดถึงยี่สิบเอ็ดวันก็ออกนะครับและอย่างคือที่ชอบเนี่ยมันไม่เปลืองข้าวหัวอาหารด้วยยังไงนะครับถ้าท่านใดที่สนใจนะครับสนใจในเรื่องของไก่ประดู่หางดำหรือว่าไก่บ้านไก่รวมไก่ต่างๆโทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า เก้า นะครับโทรมาสอบถามได้นะครับผมก็ยินดีนะครับฟาร์มอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอยากได้ไก่ต่างๆนะครับเราก็มีนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณสวัสดีครับผม